สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์แม่ใหญ่เมียงเด้อว่าอั่นลูกสาวมาอยู่นำแล้วลูกสาวไปเลาสิมีความรู้สึกจั่งใดไปฮะยายเมียงแม่
มันยัง
<laughs> หัวดีดีเด้พี่น้องอีแม่หัวดีเป็นหยังลูกสาวไปสิคิดฮอดลูกสาวบ่
เป็นฮอดอยู่
คิดฮอดหลายบ่
เป็นฮอดหลาย
เป็นอิหยังคือหัว
มันสาวมันนี่มันบ่เว้าไปซื่อๆเนาะห่วย
บ่เว้าซื่อๆเนาะอายุเท่าใดแล้ว
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
อืม
ตื่นแต่จักโมงจักโมง
ตื่นตีหนึ่งกว่าตีหนึ่งครึ่ง
เออ นอนได้บ่นี่
นอนจากชั่วโมงกับหัวหัว
เนาะตอนนอนจักโมง
นอนทุ่มหนึ่ง
เออ
ทุ่มหนึ่งตื่น
บอกลูกสาวสู้ๆไปเฮ็ดงานจั่งซี้
สู้ๆไปเฮ็ดงาน
ได้เงินได้หลาย
ให้ได้เงินหลายๆบอกไปยังอีกบ่เนี่ย
เออ ก็เว้าไหมล่ะ เว้าทุกแนวล่ะเว้าไปโลด
เออให้ได้ไปทำงานให้ได้เงินดีๆให้ร่ำๆรวยๆให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยเออ
แค่นี้ล่ะ